ฟรีค่าซ่อมมาแล้วครับ คันนี้ E-Class e สอง ห้า ศูนย์ ซี จี ไอ อวกาศท็อปที่สุดของเบนซินของเบนซ์ศูนย์ไทย ปี สิบสามจุดสิบสาม ตัวท็อป ได้เครื่องแรง สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อยสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด เกียร์คอ และมาพร้อมกับสี Iridium Silver Metallic Paint บอกเลยครับว่าถ้าคุณขับคันนี้นะหล่อที่สุดกว่าใครในประเทศไทยแน่นอน และมาพร้อมกับ warranty สูงสุด หนึ่ง ปีฟรีค่าซ่อม พร้อมกับมีการ service มาแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทท่านผู้ชม มันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ ว่าแต่ละรายการนั้นทำอะไร เราถึงมีความมั่นใจกล้าการันตีในส่วนของ รถที่มีอายุกว่า สิบสอง ปีอย่างคันนี้อ้าวระดับแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่อง สามพันเก้าร้อย บาท กรองน้ำมันเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท น้ำมันเกียร์ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท กรองเกียร์ สามพันสองร้อย บาท ยางอ่างเกียร์ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท น้ำมันเฟืองท้าย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยางแท่นเครื่อง แปดพันสี่ร้อย บาท ยางแท่นเกียร์ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ฐานกรองน้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ออยเกียร์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท หม้อน้ำ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท น้ำยาหม้อน้ำ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ถังพักน้ำ สามพันสองร้อย บาท ท่อน้ำบน สามพันสี่ร้อย บาท ท่อน้ำล่าง สามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ท่อน้ำข้างเครื่อง สามพันเก้าร้อย บาท ท่อน้ำถังพักน้ำ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คอยจุดระเบิด สี่หัว หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท หัวเทียน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ทำสีล้อแม็ก หนึ่งหมื่น บาท ผ้าเบรกหน้า สี่พันเก้าร้อย บาท ผ้าเบรกหลัง สามพันแปดร้อย บาท โช้คอัพหน้า คู่หน้า หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ยางกันฝุ่น สองพันสี่ร้อย บาท ยางกันกระแทก สองพันสองร้อย บาท ปีกนกอลูมิเนียม เก้าพันหกร้อย บาท ลูกหมากกันโคลง สี่พันสี่ร้อย บาท ลูกหมากแรก ห้าพันแปดร้อย บาท ค่าแรง หนึ่งหมื่น บาท และมีการทำสปาพรีเมียม ร่วมกว่า สองหมื่น บาท รวมทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทท่านผู้ชม โอ้โห ทำมาแล้วกว่า เกือบเกือบ สองแสน บาทเป็นอย่างไรบ้าง และนี่แหละครับคือสภาพของรถเบนซ์ที่มีการ service หรือว่าเป็นแล้วของเบนซ์ วี ไอ พี ที่จะช่วยทำให้คุณนั้นเอาไปขับขี่สบายใจฟรีค่าซ่อม หนึ่ง ปีนั่นเอง และหน้าตาของเครื่องยนต์เบนซิน เอ็ม สองจุดหนึ่ง Evo สภาพ คันนี้เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นสองหมื่น กว่าก็สภาพประมาณนี้ ตัวถังก็ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเห็นไหมเนี่ยเบ้าโช้คเดิมน็อตเดิมนะสีเดิม ครบเครื่องก็แห้งสะอาดสะอาด แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีส่วนของสติ๊กเกอร์เบนซ์ศูนย์ไทยครบอ่ะทีนี้เราก็จะไปดูในส่วนของภายในเนาะว่ามันจะสวยงามขนาดไหน เรามาดูส่วนของภายใน เชิญเลยครับตากล้อง นี่ครับภายในสำหรับอวังกาศก็จะเน้นความสปอร์ตความดุดันความเร่าร้อน พร้อมกับเบาะหนังสีเทาลายไม้ Dark Ashwood สีดำทำให้รถนั้นดูสปอร์ตแล้วก็ดูสวยดูพรีเมียม วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นหนังพรีเมียม พวงมาลัยก็จะเป็นหนัง Nappa สัมผัสเหมือนกับกระเป๋าหรู luxury ราคาหลายแสนบาทท่านผู้ชมและในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed หรือว่าเกียร์คออยู่ตรงนี้เนี่ย หรือว่าหรูหรา luxury มากๆในส่วนของเลขไมล์นี่ฮะ ก็ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองก็ถือว่าใช้งานน้อยรถสิบสามปีนะเฉลี่ยปีหนึ่งก็ประมาณหมื่นโลนี่ครับส่วนของด้านหน้าก็จะมีคำว่า อวังกาศอยู่นั่นก็คือเป็นรุ่น อวังกาศ ของไทยนั่นเอง นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ยตรงนี้ E สองห้าศูนย์ J อวังกาศแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติแยกโซนอิสระซ้ายขวา ซึ่งซึ่งก็จะมีในส่วนของแอร์ตอนหลังด้วยนะตัวนี้เนี่ย ม่านหลังไฟฟ้า นี่ครับท่านผู้ชมม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็ม่านข้าง manual ในส่วนของเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี แล้วก็มี navigator ระบบนำทางเป็นภาษาอังกฤษนะ แบบนี้ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ถือว่าใหม่มากท่านผู้ชม และสภาพความใหม่นี่ใหม่มากแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย ปรับเข้าออกขึ้นลงด้วยไฟฟ้า ไฟฟ้า memory สามจุดครบ สภาพความใหม่ของหนังนะเป็นหนังสีเทาก็ถือว่าสอดคล้องกับเลขไมล์ซึ่งเป็นหนังเดิมจากโรงงานยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดก็คือเน้นสภาพแบบนี้ แล้วก็มีไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารเป็นไฟ เป็นไลท์ สีส้มที่จะช่วยทำให้คุณนั้นเคลิบเคลิ้มผ่อนคลายไปกับ ความหรูหรา luxury ของมัน โอเคถัดมาครับก็มาดูส่วนของ ที่นั่งตอนหลัง เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะ นี่ท่านผู้ชมนั่งสบายมาก นะขอเป็นผู้บริหารสักวันหนึ่งเนี่ยนั่งสบายมากผมสูงเนี่ยเกือบหนึ่งร้อยแปดสิบเห็นไหม headroom legroom มีเหลือเยอะมาก นั่งสบายมากท่านผู้ชมเห็นไหมเหลือเป็นคืบเลย โอ้โหสบายมากและนอกจากนั้นยังมีในส่วนของแอร์ เนี่ยแอร์โซนสามที่ผมบอกอยู่ตรงนี้ นี่ปรับได้ด้วยปรับแรงลมได้ด้วย เนี่ยแอร์ ที่ชาร์จไฟสิบสองโวลต์ ใช้งานได้อย่างยอดเยี่ยมแอร์เสาอยู่ตรงนี้ เสาเสา บี นะเสากลาง ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา นี่ก็จะเป็น ม่านบังแดด ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็ไฟสร้างบรรยากาศห้องโดยสาร สภาพ ของเบาะหนังด้านหลังนี่ก็ใหม่ ใหม่กริบเลย ครับใหม่กริบเลย ใหม่มาก แล้วก็นั่งสบายมาก ให้ดูในส่วนของ ด้านหน้าเวลาที่นั่งเป็นผู้โดยสารนะ มันก็จะให้ ทัศนวิสัยมุมมองในการนั่งที่ หรูหรามองเห็นได้กว้างไกลทัศนวิสัยในการขับขี่ยอดเยี่ยม ทีนี้เราไปดูในส่วนของด้านท้าย นี่ครับด้านท้าย ก็จะได้ไฟ แอล อี ดี เป็นเม็ด ขนาดใหญ่หรือว่าเป็น แอล อี ดี เจนแรกเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นไฟถอยก็จะเป็นหลอดไส้นอกจากนั้นเป็น แอล อี ดี เต็มระบบที่มีความสวยงามมากถัดมา ฝั่งซ้ายมือก็จะมีคำว่าโลโก้ e สองห้าศูนย์ อยู่ตรงนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน แล้วก็สำหรับปี สิบสาม ในคันนี้สิ่งที่ได้ก็คือท่อไอเสียจะออกคู่ เห็นนะครับเป็นสี่เหลี่ยม แต่ลองดูทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยครับนี่คือเป็นจุดแตกต่างนะเป็น ปี สิบสาม แท้ต้องแบบนี้นะเป็นตัวสุดท้าย แล้วก็ได้ในส่วนของเซ็นเซอร์ สี่จุดหน้าหกหลังสี่ก็คือเซ็นเซอร์ช่วยในการถอยจอด ส่วนช่องท้ายก็มีในส่วนของ การบรรทุกสัมภาระได้ประมาณสักห้าร้อยสี่สิบลิตรก็คันนี้เนี่ยออกที่เบนซ์สวนหลวง แล้วก็คู่มือครบเลย โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของ ด้านหน้านิดหนึ่งฝั่งผู้โดยสาร มาดูความใหม่ เน้นไปที่ความใหม่นะหนังเดิม อัลปาค่าเกรสีเทานี่ครับลายไม้ dark redwood แล้วก็ไฟฟ้าเมมโมรี่ครบที่มาพร้อมกับความหรูหราสง่างาม scuff plate เป็นโครเมียม เบาะยังใหม่ครับทุกจุดยังใหม่ ครับเบาะนั่งหนังไม่ขาดไม่หลุดรุ่ยสภาพดีมาก อ่ะโอเคครับ เห็นในส่วนของที่นั่งตอนหลังนิดนึง ฝั่งผู้โดยสารเห็นไหมฮะ ใหม่มาก แล้วคันนี้ได้แอร์แบ็กรอบคัน สิบสอง จุดโอ้โหครับแอร์แบ็กนี่แบบว่าเหลือเฟือ ปลอดภัยมากๆสำหรับการเดินทางใกล้ไกลนะไปเหนือไปใต้ มั่นใจมากสำหรับความปลอดภัยของ E-Class คันนี้ อ่ะโอเคที่เราก็จะมาดูส่วนของอ่าล้อและยางนิดนึงอ่ะเชิญฝั่งนี้ครับแต่กล้อง ล้อก็จะเป็นล้อห้าก้านในสไตล์ของอวกาศนั่นก็คือเน้นความสปอร์ตแล้วก็เป็นยางยางก็จะรัดด้วยยางสอง สอง หก ห้า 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 อาร์ สิบแปด ก็คือแม็กขอบสิบแปดจะเป็นแบบนี้ ยางคันนี้เป็นยางใหม่นี่ครับ ที่เก้าปียี่สิบสี่นะแล้วก็ในส่วนของยางก็จะเป็นยางฟาลเคนนะฮะก็ถือว่ายางใหม่เพิ่งลงถนนเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็ถือว่าโอเค ครับด้านหน้า ก็จะได้ในส่วนของช่วงล่าง sport suspension ได้คาลิปเปอร์เบรกที่เป็น นี่ครับที่มีจานเนี่ยจะเป็นจานเจาะรู เป็นช่วงล่าง sport suspension นั่นเอง สวยงามมากครับคือล้อนี่ผ่านการทำสีหมดแล้วอ่าโอเคเนาะก็มาดูที่ด้านนี้อีกครั้งหนึ่ง ครับสำหรับโสมนี้จะเป็นโสมสี่ตา ครับก็จะมีส่วนของไฟโฟมโปรเจคเตอร์ไบซีนอน สามารถจะเปิดเปิดอัตโนมัติปรับสูงต่ำอัตโนมัติมีไฟเลี้ยวตามมีไฟ cornering เวลาที่ขับขี่อยู่บน ทางหลวงหรือว่าขับขี่ทางไกลเนี่ยไฟก็สามารถที่จะเปิดได้ ปรับหรี่ได้โดยอัตโนมัติเลยตอนที่มีความเร็วสูงกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นไฟ daylight หรือว่าไฟ daytime light อยู่ตรงนี้เป็นไฟ day ตรงเพราะว่าเป็นปีสิบสามแล้ว กันชนหน้าก็จะออกแนวสไตล์ของ เอ เอ็ม จี ครับถัดมาก็เป็นในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ ครับแล้วก็มีโลโก้ดาวลอยสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จความภาคภูมิใจครบหมด ความใหม่เน้นไปที่ความใหม่ท่านผู้ชม ใหม่มากใหม่มากอ่ะโอเค ก็ถือว่า ครบครัน ในส่วนของความสวยงามเพราะว่าโอ้โหทำมาแล้วนะ เกือบเกือบสองแสนบาทแล้วท่านผู้ชม นะเกือบเกือบสองแสนบาทแล้วคันนี้ในป้ายแดงยุคนั้นก็ประมาณสี่ล้านกว่าๆถือว่าเป็นตัวท็อปตัว e สองห้าศูนย์ จี จี ไอ อวังกาศเนี่ยเป็นตัวท็อปนะ ยกเว้นตัว e สามร้อย แล้วก็ e ห้าร้อย ในตระกูลตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ the best ดีที่สุดแล้วก็ขายดีมากที่สุดในส่วนของ การทำสปาพรีเมียม ก็ผ่านขั้นตอนทุก step แล้วแล้วก็รถคันนี้ก็สามารถที่จะพร้อมที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยได้ภายใน ไม่เกิน เจ็ดวันไม่ว่าคุณจะอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในต่างจังหวัดสามารถที่จะขับรถเบนซ์คันนี้ได้เพราะมีการ warranty และก็มีการซ่อมให้แล้ว สำหรับราคา ปกติ ราคาที่ อยู่หน้าร้านนะครับไม่เกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วก็บอกว่าดูมาจากคลิป ออนไลน์เราก็จะมีราคาสุดพิเศษให้นั่นก็คือ หกแสนสองหมื่น เก้าพัน บาทท่านผู้ชม หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทหรือคนไหนจะ turn รถ หรือไม่อยากได้ warranty ก็จะมีราคาที่ต่ำกว่านี้ก็สามารถจะขอคำแนะนำขอคำปรึกษาได้ฟรีที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เบนซ์ วี ไอ พี การันตีมากที่สุดในรามอินทราเบนซ์ วี ไอ พี ช่วยคุณมีชีวิตดีขึ้น ง่ายๆ